สวัสดีครับเด็กๆอาทิตย์นี้จะเป็นการต่อเนื่องจากที่แล้วอาทิตย์แล้วเราเรียนการ การรับส่งรับส่งพื้นฐานทั่วไปนะครับอันดับที่หนึ่งครับรับส่งประมาณหน้าอก อันดับที่สองส่งระหว่างศีรษะ มันก็จะสูงหน่อยสำหรับอาจารย์นะครับ อันดับที่สามการส่งแบบมือเดียว ข้ามศีรษะรับสองมือจะส่งมือเดียว รับสองมือจะส่งมือเดียวลักษณะการเคลื่อนที่ของคนที่มีบอลคือเราจะก้าวไม่ได้เดินก้าวไม่ได้แต่ก้าวได้อยู่กับที่โดยที่ขาขาหนึ่งจะอยู่กับพื้นที่นะครับอย่างเช่นเพื่อนมา เรา เราสามารถวนตัวเองได้นะครับการรับส่งก็ อย่างหนึ่งก็คือลูกกระดอนลูกกระดอนพื้น อ่า นะครับเดี๋ยวนี้จะลองให้เด็กๆลองให้เด็กๆเล่นเล่นทีมดูนะครับโดยใช้ใครได้สิบคะแนนก่อนจะเป็นผู้ชนะครับ เราทำการเสี่ยงทายแล้วจะมีฝั่งสีดำเป็นทีม A ฝั่ง สีเสื้อสีขาวสีฟ้าจะเป็นทีม B นะครับ วิธีการเริ่มเล่นเราก็จะเริ่มการเสี่ยงทาย เห็นว่าสีขาวได้ ได้ได้เลือกฝั่งครับฝั่งนี้ วิธีการเล่น ผู้เล่นสองคนจะไปอยู่ตรงกลาง เมื่อเด็กได้รับสัญญาณนกหวีดกรรมการเป่าปี๊กรรมการจะโยนลูกนะครับแล้วสองคนนี้เป็นคนแย่งแย่งลูกนะครับแย่งส่งไปให้เพื่อนแล้วก็เริ่มเล่นได้เลย มามา ตรงนั้นวิ่งวิ่งหาวิ่งหาที่
เรียนทั้งหมดเอามาลบ
ครับ